สวัสดีค่ะ นิสิตทุกท่านนะคะ ผู้ที่สนใจในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ วันนี้อาจารย์นิรมนพรหมนินทร์กลับมาพูดคุยกับเราในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพภายนอก หรือ External Personality Development นะคะ ซึ่งการพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกนะคะ มีในเรื่องของการพัฒนารักษาสุขภาพร่างกาย การแต่งหน้าทำผม การพัฒนากิริยาท่าทาง การแต่งกายและการพูดค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงการพัฒนาและปรับปรุงกิริยาท่าทางของเรานะคะ กิริยาท่าทางแรกที่อาจารย์จะพูดถึงก็คือเรื่องของการไหว้ สวัสดีค่ะ เรารู้อยู่นะคะว่าการไหว้ของเรามีหลายระดับค่ะ แต่อาจารย์จะไม่พูดถึงในวันนี้นะคะ การไหว้ค่ะเป็นการที่เราแสดงการทักทายหรือการเคารพค่ะ การไหว้นะคะ หลังจากที่เราไหว้เสร็จช้าๆขึ้นมาค่อยกล่าวว่าสวัสดี อาจารย์เจอวัยรุ่นสมัยนี้หลายคนมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ไม่งามเนาะ เอาใหม่ค่ะ ช้าๆนะคะ กิริยาต่อมาก็คือการยิ้ม การไหว้คือการทักทาย การยิ้มก็คือการทักทายเช่นเดียวกันค่ะ สยามเมืองยิ้มก็คือประเทศไทยของเรานะคะ ประเทศไทยของเราสามารถแยกการยิ้มออกเป็น 13 ประเภทนะคะ แต่อาจารย์จะเอามาให้เราดูในยิ้มที่จะทำให้เราดูเป็นบุคคลที่มีบุคลิกภาพที่ดีน่ารักและก็น่าประทับใจก็คือการยิ้มอย่างจริงใจค่ะ จะต้องยิ้มแบบให้เห็นฟันนะคะ เหมือนพอลล่ายิ้มให้เราดูค่ะ นะคะ บางคนฝืนยิ้มค่ะ ดูแย่นะคะ หรือบางคนแสยะยิ้ม ยิ้มแบบดูถูกคนไม่เอานะคะ ยิ้มใหม่ค่ะ ยิ้มเห็นฟัน ดวงตาสดใสค่ะ กิริยาท่าทางต่อมาที่เราควรจะปรับปรุงก็คือการยืนค่ะ ไม่งามเนาะกริยาที่ทำไปเมื่อกี้นะคะ เอาใหม่ค่ะ เรามาปรับปรุงกริยากันค่ะ การยืนที่ดีควรจะเป็นยังไงนะคะ ยืนตัวตรงค่ะ อกผายไหล่ผึ่ง คอตั้ง ช่วยได้ก็คือไหล่ผ่อนไปข้างหลัง นิดนึงค่ะ ดึงไหล่ไปข้างหลังนิดนึง การดึงไหล่ไปข้างหลังปุ๊บ มันจะทำให้เราอกผายไหล่ผึ่งตัวตรงเองค่ะ ฝึกนะคะ หลีกเลี่ยงการยืนทิ้งน้ำหนักตัวไปข้างใดข้างหนึ่ง เพราะจะทำให้เราเมื่อยขาเจ็บหัวเข่าได้ชาขาได้นะคะ เป็นการยืนที่ไม่ถูกสุขลักษณะค่ะเท้าจะต้องทำยังไง ปลายเท้าทั้งสองข้างนะคะชี้ตรงไปข้างหน้านะคะแล้วก็ทางขานิดนึงปลายเท้านะคะให้ขนานพอดีกับช่วงไหล่ของเราค่ะไม่กว้างเกินไปเดี๋ยวล้มเนาะ เอาเข้ามาค่ะเท่ากับทางขานิดนึงให้มันพอดีกับช่วงไหล่อันนี้เป็นท่ายืนที่ถูกสุขลักษณะจะไม่ทำให้เราเมื่อยขาค่ะถ้าเกิดเราต้องไปยืนในที่สาธารณะผู้หญิงบางคนนะคะหรือแม้แต่อาจารย์เองยืนเท้าเสมอกันอย่างนี้นานๆจะเมื่อยอาจารย์จะใช้วิธีการพัดเท้าไปข้างหลังค่ะแล้วมือทำยังไงคะนะคะสามารถที่จะประสานไว้ข้างหน้าได้อย่างนี้หรือประสานอย่างนี้ได้ค่ะเก็บมือให้เรียบร้อยอันนี้คือท่ายืนของผู้หญิงที่สวยงามค่ะ ต่อไปก็คือการเดินค่ะ เดินมาตั้งแต่เด็กทำไมต้องมาหัดเดินอีก เป็นไงคะ ก็ยังดูไม่งาม เดินอย่างไงถึงจะให้ดูบุคลิกภาพดี อันดับแรกเหมือนที่เรายืนค่ะหน้าตรงเงยหน้าแต่ไม่ใช่เชิดไม่เดินเชิดหน้านะคะคางขนานกับพื้นพอดีค่ะ นะคะไหล่และตัวไม่งอค่ะ จังหวะการเดินสำคัญต้องเดินจังหวะเท้าที่สม่ำเสมอ ยกตัวอย่างนะคะ ต้องเดินให้จังหวะเท้ามีความสม่ำเสมอ เหมือนเดินรับปริญญาค่ะ บางคนเดินขาก้าวซ้ายสั้นก้าวขวายาวก้าวซ้ายสั้นก้าวขายาวไม่ได้นะคะให้เดินจังหวะเท้าสม่ำเสมอเดินลงเต็มเท้าค่ะ นะคะและที่สำคัญ เดินมือค่ะจัดระเบียบมือให้ดีปล่อยมือตามธรรมชาติไม่แกว่งมือ นะคะ กลับบ้านไปลองหัดเดินกันค่ะหน้าตรง ไหล่ตรง นะคะก้าวเท้าให้สม่ำเสมอ แขนไม่แกว่งมากเท่านี้คุณก็เดินได้อย่างงดงามแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับกิริยาสุดท้ายที่จะนำมาฝากวันนี้ก็คือการนั่งค่ะ ไม่งามซะเหลือเกินการนั่งอย่างนั้นนะคะเรามาปรับปรุงการนั่งกันค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ตอนที่เรายืนแล้วเราจะนั่งยังไงคะหลังตรง ลงดิ่ง นั่งค่ะ นะคะผู้หญิงค่ะการนั่งนะคะเราจะนั่งแค่ ครึ่งเก้าอี้ พอนั่งเสร็จค่ะ จะวางเท้าอย่างนี้ก็ได้ หรือสำหรับคนที่ขายาวกว่าอาจารย์นะคะถ้าเกิดนั่งอย่างนี้แล้วอาจจะดูเก้งก้างนะคะ เบี่ยงนิดนึงค่ะอาจารย์ต้องขยับ เบี่ยง นั่งอย่างนี้ก็งามนะคะนั่งอย่างนี้ก็งาม นั่งอย่างนี้ ก็งามค่ะทั้งการวางมือการนั่งนะคะผู้ชายล่ะนั่งอย่างนี้ได้ไหมก็จะดูกระไรกระไรอยู่ใช่ไหมคะผู้ชายค่ะถ่างขานิดนึงค่ะ แล้วก็นั่งหลังตรงเหมือนกันค่ะ แค่นี้เองการนั่งอาจารย์ฝากว่าผู้ชายหลายท่านเวลานั่งชอบเขย่าขา ชอบเขย่าขานะคะอันนี้ไม่งามค่ะเสียมารยาทมากนะคะเพราะการเขย่าขาจะเป็นการบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีบุคลิกลุกลี้ลุกลนนะคะเพราะฉะนั้นควรนั่งอย่างนิ่งๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดเมื่อยนิดนึงอาจารย์พิงได้ไหมคะได้อนุญาตให้พิงหลังพนักได้นิดนึงค่ะ นะคะ นั่งนะคะ ก่อนที่เราจะนั่งเราก็ต้องเหมือนสังเกตก่อนว่าเก้าอี้เราอยู่ในระดับไหนเราควรที่จะนั่งลงตรงไหนนะคะ เดินสมมติอาจารย์เดินมา จะให้นั่งเราก็จะเฉลือบมองเก้าอี้นิดนึงค่ะหลังตรง ลงดิ่งค่ะ ได้ไหมคะ กลัวล้มคือมันจะต้องช้าเพราะไม่อย่างนั้น ถ้าเกิดเรานั่งเร็วอาจจะล้มได้อาจจะบุคลิกไม่ดีนะคะฉะนั้นเราควรที่จะช้าๆการที่เราช้าๆนั่นแหละค่ะจะทำให้เราดูสง่า เรื่องของบุคลิกภาพก็สัมพันธ์กับเรื่องของโง่เฮงเช่นกันค่ะก่อนที่จะจากกันวันนี้อาจารย์ นำโง่เฮงที่เกี่ยวข้องกับการนั่งมาให้กับพวกเราดูให้กับพวกเราได้รู้นะคะว่า คนที่เขาดูโง่เฮงกับการนั่งเขาดูกันยังไง สำหรับคนที่นั่งหลังตรง เขามองว่าเป็นคนที่มีสติดีค่ะเป็นคนรอบคอบบุคลิกท่าทางสง่าเป็นคนที่ไม่ง้อคนค่ะหยิ่งในศักดิ์ศรีถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าผิดค่ะถ้าคุณไปสมัครงานนั่งหลังตรงไว้มีสิทธิ์ 50% นั่งหลังงอค่ะ ชัดเจนเลยว่าคุณคนนี้จะต้องเป็นคนที่ขี้เกียจแน่นอนเป็นคนท้อแท้ในชีวิตค่ะไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตไปสมัครงานนั่งหลังงอตกค่ะ นั่งเอียงค่ะ เอียงซ้ายเอียงขวาเป็นคนโลเล เสียบุคลิกค่ะนั่งแบบนี้นะคะแล้วก็ดูเป็นคนไม่มีจุดหมายปลายทางไปสมัครงานตกค่ะ นั่งเท้าคางค่ะ คนนั่งเท้าคาง คือคนที่กำลังใช้ความคิดอยู่เป็นคนคิดมาก นะคะ ไม่ดีเลยแบบนี้พยายามอย่านั่งเท้าคางนะคะนั่งแล้วกอดอก เช่นกันค่ะเป็นคนที่มีความปิดกั้นหรือบางทีอาจจะดูเป็นคนที่ไม่เปิดรับอะไรเลยก็ได้ นะคะและคนนั่งไขว่ห้างค่ะอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะชอบนั่งไขว่ห้างเป็นคนที่มีจินตนาการสูงมั่นใจในตัวเองสูงค่ะเป็นคนที่มีแอบเซ็กซี่นิดๆค่ะช่างฝันเสน่ห์แรงดูติดเจ้าชู้หน่อยๆแต่อย่าลืมคนกลุ่มนี้เขาจะแต่งตัวเก่งนะคะแต่อาจารย์แนะนำว่าถ้าไปสมัครงานคุณนั่งไขว่ห้าง เป็นพนักงานบัญชีเขาไม่รับคุณแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณไปเป็นสายดีไซเนอร์นั่งไขว่ห้างคุณมีสิทธิ์ได้ตำแหน่งนั้นค่ะฝากไว้นะคะโง่เฮงท่านั่งและการสมัครงานสวัสดีค่ะ